แล้ว ให้กุ้มไผกุ้มมันข่อยก็เมื่อยแล้ว
แต่ว่า
แต่บ่เกลียดบ่ซังแต่ข่อยบ่กุ้มกวมเขาก็ให้เขาอยู่แต่เขา โอเค
แม่นแล้ว
แต่ว่าคำถามของข้อยนี่มันสิเกี่ยวกับอันเฮือนหั้นนะกับอันบ่อนอยู่บ่อนเช่าของตัวเจ้าหั้นละหลักๆแล้วนะ
ข่อยสิหาไปเรื่อยๆนี่แหละก็คือข่อยเว้านี่แหละ
เพราะว่า ในเมื่อหมู่บ่ให้อยู่แล้วหั้นนะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ
โดย แต่ลูกยังให้อยู่นางเต้ยังให้อยู่ ตอนนี้ยังบ่มีทางไปแค่มีทางไปข่อยก็ไปกับผัว มีการว่าค้าขายข่อยก็นอนตามถนนก็ได้ ขายเสื้อผ้าตื่นเช้ามา
ทางเบิง เราไปเบิ่งงานมื้ออื่นก่อน
อ่า
จังสิมีคำตอบอีกทีหนึง
สิไปเบิ่งงานมื้ออื่นเด้อเนาะ
เพราะว่าทาง
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นสิไปเบิ่งงานมื้ออื่น
อาๆ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นนัดเขาแล้วแต่ว่ารถเบิดดินก่อน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ก็สิมาหาทางพ่อจ่อยอีกแล้วอยู่สวนมันพี่น้องเนาะก็ทางพ่อจ่อยกับเมียเพิ่นก็คือเอื้อยมดเพิ่นนี่ก็โดนลูกไล่ออกจากบ้านพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเรื่องนี้สิเป็นเรื่องจริงบ่จั่งใดก็ไผพบพ้อแล้วก็ไปพูดคุยไปโอ้ลมนำกันดีกว่าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิมีประเด็นเอามาพูดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไป ไปเบิ่งไปชมนำกันฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่จ่อยหน่อยเด้อพี่น้องเนาะประเด็นนี้คือลูกเราไล่ออกจากบ้านพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ย
จบคลิป
โดยโดยเว้าพื้นซื่อๆสมมุติว่าเนาะ
อ่ะ บ่ให้ถามว่า
เว้า เว้าพื้นน้องตุ๊กนะ
มาถ่ายข่อยแล้วมาถามเรื่องนางตุ๊กแนวนี้บ่าวไส้แนวนั้นบ่ตอบให้เพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่นำกันข่อยสิเอาแบบว่าข่อยปฏิเสธ
ตัดคะตัดอันตัดเรื่องนี้ออกว่าซั่นซะ
โดย
โดย
เนาะ
โดย
คันสิมาถามมาถ่ายข่อยบอกแล้วว่าสิถามข่อยเรื่องอนาคตเฮ็ดหยังไปไสกินจั่งใดอยู่จั่งใดให้ถาม แต่เรื่องอื่นบ่เอามาถามว่าลูกคนนั้นเป็นแนวใดผู้นี้เป็นแนวใดบ่มาสอกับข่อย
บ่มันแต่ว่ามันบ่ถามมันพอถามได้เพราะว่าเจ้า
บ่บ่ถามออกในกล้องหลังคลิปเจ้าคุยข่อย
เจ้ายังอยู่ในที่เฮือนของเขาเด้
คันในกล้องน่ะบ่ให้เกี่ยวกับลูกเขามา ในเรื่องลูกเขามานี่ยังบ่ให้เกี่ยวคันเรื่องนี่
เพราะง่ายย่านมันมีปัญหากันอีก
โดย
เนาะอันนี้ก็พอเข้าใจแล้วได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เนาะเบา
แม่น แต่ว่าเรื่องอันให้อยู่บ่ให้อยู่นี่เจ้าบ่ใส่ใจแล้ว
อ่าบ่ใส่ใจแล้วเพราะว่าข่อยพังนางแต่คนเดียว
นั่นแหละเพราะว่าบัดนี้ก็เฮาก็อยากเว้าแต่ในส่วนเรื่องของเราแบบอ่าทำมาหากินนี่นะ
อ่า เออ อยากถามอีหยังได้ แต่ว่าเรื่องลูกมาซับซ้อนข่อยบ่เอาแล้ว
มันสิซ้อบ่
ข่อยเลิก โดยข่อยเลิกลาข่อยเมื่อย
แม่นแล้วเมื่อย
ให้ผู้ใหญ่พังในคลิปข่อย
โดย
ว่าข่อยเว้าผิดหรือเว้าถูกขอโทษขออภัย
นอกจาก อ่า
เพราะว่าอยากปฏิเสธแล้วเมื่อย
นอก โดยนอกจากมันเกินขีดจำกัดเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
มันเกินขีดจำกัดแน่เฮาจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะ
คือโตไผโตมันแล้วข่อยก็สิสร้างอาชีพของข่อยใหม่
แม่นถูกความเจ้าอยู่ไอ้หมดน่ะ
ข่อยสิสร้างอาชีพของข่อยใหม่ข่อยบ่สนแล้ว ให้กุ้มไผกุ้มมันข่อยก็เมื่อยแล้ว
แต่ว่า
แต่บ่เกลียดบ่ซังแต่ข่อยบ่กุ้มกวมเขาก็ให้เขาอยู่แต่เขา โอเค
แม่นแล้ว
แต่ว่าคำถามของข้อยนี่มันสิเกี่ยวกับอันเฮือนหั้นนะกับอันบ่อนอยู่บ่อนเช่าของตัวเจ้าหั้นละหลักๆแล้วนะ
ข้อยสิหาไปเรื่อยๆนี่แหละก็คือข้อยเว้านี่แหละ
เพราะว่า ในเมื่อหมู่บ่ให้อยู่แล้วหั้นนะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ
โดย แต่ลูกยังให้อยู่นางเต้ยังให้อยู่ ตอนนี้ยังบ่มีทางไปแค่มีทางไปข้อยก็ไปกับผัว มีการว่าค้าขายข้อยก็นอนตามถนนก็ได้ ขายเสื้อผ้าตื่นเช้ามา
ทางเบิง เราไปเบิ่งงานมื้ออื่นก่อน
อ่า
จังสิมีคำตอบอีกทีหนึง
สิไปเบิ่งงานมื้ออื่นเด้อเนาะ
ว่าทาง
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นสิไปเบิ่งงานมื้ออื่น
อาๆ
ว่ามื้อนี้เพิ่นนัดเขาแล้วแต่ว่ารถเบิดดินก่อนก็เลย
เอ้า
แม่หมดขอโทษขออภัยคือว่าสิบ่ยุ่งแล้วกับน้องตุ๊กบ่ยุ่งแล้ว
บ่ได้ไป
เรื่องอิหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าบ่ยุ่งขอโทษขออภัยนำหลาย
เอาง่ายๆซะคันคันยังอยู่กับผัวเนาะ
โดย
คันแบบว่าในมื้อหน้ามื้อในไปน้องตกเดือดร้อนนี่บ่ได้
แต่บ่ได้เกลียดบ่ได้ซัง แต่ว่าบ่ลงไปวุ่นวายแล้วบ่ถามบ่ทักแล้วแบบว่าคันให้ลงไปคันขึ้นมาแม่รับได้เสมอ แม่ถามแม่คุยแม่แอนคันให้มีเงินเงินมือเงินตีนแม่บ่มีเพราะว่าแม่ก็เดือดร้อนอยู่บ่อนที่อยู่ก็บ่มี แม่ต้องเอาตัวเองให้รอดจั่งซั้น
โดยโดย
เพราะว่าทั้งแม่ก็บ่มีเงินบ่มีเงินมีคำคือกันเนาะ
แม่ก็ทุกข์ โดย
คันสิให้ยืมมือยืมเงินยืมคำให้
อืม
บ่ไหวบ่าวจ่อยเด้อ
มือให้แท้จริงก็ดี
<laughs> โดยโดย
อาจ่อยแล้วอันนั่นน่ะ
ถูกแล้วไปหมดเลย
ฮะ ก็คือ
เจ้าตัดสินแบบนั้นน่ะ
ทางแม่
โดย
เว้าง่ายๆเจ้า
สิบ่ขอยุ่งเกี่ยว
ตัดสรุเนาะตัดออกในเรื่องที่
โดย โดย
ตรัสรู้
มันแนวมันสิทะเลาะกัน
อ่า ตัดออกแล้ว แม่บ่ขอยุ่งเกี่ยว
เอาชีวิตตัวเองน่ะพอซะก่อน
โดย
แต่ว่าเว้าพื้นให้ในอนาคตนี่ถ้าน้องตุ๊กเดือดร้อนบ่มีบ่อนพึ่งพาอาศัยบ่มีผู้เอาแล้วเจ้าน่ะรับเนาะรับบ่แบบนั้น
แล้วแต่ แล้วแต่พ่อเขาแต่ข้อยนี่คือบ่เอาแล้ว
โดยโดยมัน
บอกบ่นั่นแล้วบ่ฟังแล้ว
บ่บ่พังบ่
เว้าบ่ฟังแล้วก็เมื่อยแล้ว
ย่านมันเป็นคือเก่าอีกว่าซั่นซะเนาะ
อ่า คือว่าเอาบ่อยู่แล้ว
อืม
ลงไปอยู่หั่นเอาบ่อยู่แล้ว
คือว่ามันเป็นคนของเพิ่นแล้ว
โดย
คือแบบนี้เนาะ
คันว่าสิปลุกตูบปลุกหยังอยู่พุ่นก็คือเฮ็ดใส่แม่นี่เกลียดชังอิหยังแบบว่าเฮ็ดเฉพาะกับแม่นี่นะแม่นเฮาคันคนเฮามันมีหัวคิดแต่ละคนเนาะมันบ่แม่นสิว่าน้อยน้อยน้อยแล้วบ่มีหัวคิดคันบ่มีหัวคิดมันเอาผัวบ่ได้เอาลูกบ่ได้ดอกใช้ความคิดเลี้ยงเจ้าของอะ
บ่าวอดลงไปเมื่อวานนี่
มันต้องมีความคิดว่าผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ มันต้องมีความคิดว่าเออพ่อสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดพ่อมาทุกข์กับไผทุกข์กับโตเนาะ
เห็นบ่ ผ้ากระจาด ผ้ากระจาดเป็นกับเสากับสังกะสีเจ้าเห็นบ่เมื่อวาน
จังว่าข้อยก็บ่ได้สังเกตแล้วนะ
แม่นบ่ พ่อกับแม่มานี่บ่ได้มาพึ่งพาอาศัยใดแบบมาทุกข์นำเขาใดมาแล่นนำโตใด
แม่นความเจ้า
อยู่ในโรงหมอหมอข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อยมีเงินใช้ข้อยพอกินพอจ่าย
สิ่งที่เจ้ามาเนี่ยเจ้ามาดูแลน้องตุ๊ก
อ่า ข้อยบ่ได้มาแบบว่าสิมากินข้าวกินน้ำมามาอันอันนั้นหาเองเลยเงินคำมากิน
อ่ะ มีแต่ว่า อ่าพอพอสำนี้ก่อนในเรื่องของอัน
เออ
วัง
แม่นข้อยอยากจบแต่คลิปนี้กับเล่าเรื่องน้องตุ๊กนี่
อ่า อ่า เรื่องลูกเรื่องหยังนี่นะเพราะว่า
ให้มันจบแต่คลิปนี้คัน
โดยโดย
มันสิ
คลิปต่อไปคันมาถ่ายก็มีแต่ข่อยกับพ่อจ่อยถามเรื่องอนาคต
มันยุ่งยาก
สิ
แม่นแม่นแม่น
ข่อยบ่ให้ถามย้อนหลังย้อนหน้าข่อยบ่ตอบ
กินจั่งใดอยู่จั่งใด
โดยโดย
คันถามแล้วบ่ขอตอบเนาะ
โดยบ่ขอตอบก็บ่ต้องถามอีกข่อยก็บ่อยากได้ยินครบข่อยบอกไว้แล้วทุกคนที่มาเนาะ
อ่า อืม
โดย
ก็บ่ต้องถามให้ข่อยซ้ำใจอีกนะ
โดย
<laughs> แม่นแล้ว
โดยข่อยเว้าให้มันออกอยู่ในนี่ชัดเจนดีเนาะ
แม่น บอก เอฟ ซี เลยว่าจบในคลิปนี้เรื่องนี้เพราะว่า
เออ
โดย
เป็นหยังจึงถามในคลิปนี้เพราะว่ามันยังบ่ทันจบในบ่อนที่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อในเมื่อได้ยินแบบนี้หั้นนะ
เออ โดย ได้ยินเบิดแล้วเรื่องอีหยังก็คือ
โดย
อ
ถ้าคลิปหืน้าต่อไปสิมีแต่
ม
ชีวิตเนาะ
ชีวิตของเจ้าสองคนเนาะ
โดย ชีวิตไปกับอัน
โฟกัส โฟกัสแต่ชีวิตสองคนสองเท่าว่า
โดย คันมาถาม
สองเท่า
ซั่นซะ
ข่อยก็สิบ่ให้ถ่าย คันว่ายังถามเรื่องย้อนเก่าเพราะว่าข่อยตัดแล้วข่อย
โดยโดย
โดยโดยโดย
บ่เอาแล้วบ่ยุ่งแล้ว
แต่ข้อยก็บ่ถามดอกเนาะบ่าวเวียง <laughs> แต่ข้อยก็จบก็คือจบ
โดย อันนี้คือให้ ข่อยเว้าออกให้ชัดเจนเนาะก็ให้เบิ่งคันว่าลืมความเว้า
โดย
ลืมความเอื้อยเว้าก็ให้ย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของที่ถ่ายออก
โดย
โดย ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
เพราะว่า
ถือว่าชัดเจนเด็ดขาด
สบายใจ
แม่นแม่น
โดย
ว่าซั่นซะ
ชัดเจนเด็ดขาด
อืม
คักบ่พอจ่อย เด็ดขาดเพราะว่าคนเฮานี่มันต้องเด็ดขาดแล้วมันจึงอันนั้น
ฮะ
พอจ้อยจะให้กันได้เมียเว้าชี้แบบนั้นนั่นนะ
แม่น บัดพอทีมงานเมื่อบัดให้กันบ่ได้เนาะ
อันนี้ก็คือว่าเว้า เว้าแบบว่าในอยู่ในอัน อ่าเอาอาวาสของเขาเจ้านะเมียเจ้าเลยบ่อยากยุ่งเกี่ยวอ่าเว้าให้เจ้าเข้าใจอีกอย่างเจ้าบ่อยากเข้าใจอันนี้นะ
อืม โดย
อ่าเพราะว่า
ยันว่าเมียชัง
เออ
อยู่หั่นน่ะเอออยู่
ลูกบ่
บ่แม่น
หั่นน่ะเฮ็ดหยังก็ยาก
อืม
อ่าลงไปเยี่ยมไปคอยคือเจ้ากายลงไปหั่นแหละ
แม่น โดย
อ่าเขาเจ้าเว้าใส่เจ้าว่าลงไปหยังอ่าเที่ยวไปเที่ยวมา แนวนั้นแนวนี้อ่าให้เจ้าเข้าใจในจุดนี้นำ อ่า
ตอนลูกเขายังหับกันอยู่เขายังหักยังแพงกันอยู่ปู่ย่าก็แพงอยู่ให้เขาอยู่ไปเขาบ่อยากสนใจกับพ่อกับแม่
แม่นแม่นแม่น
แต่มื้อใดมื้อหนึ่งคันลูกมีน้ำตาแล้วขึ้นมาอยู่บ้านพ่อกับแม่เบิ่งคือเก่า
เออ เขา เบิ่งคือเก่าบ่บ่มีไผดอกว่า
ส่ำนั่นละ
อืม
ทิ่มมันลูกเต้าน่ะ
อ่า แต่ว่าลูกนี่ตอนนี้
สายเลือดตัวเองเนาะ
แม่นแม่น
เขามีพร้อมเสมอเนาะเขาถิ่มพ่อกับแม่ได้กินในใดอยู่ในใดเขาบ่เคยสนใจบ่เป็นหยัง
โดย โดย
เอฟ ซี นี่เพิ่นก็ อยากให้เฮ็ดแบบนี้แหละ ตัดสรู้ซะก่อน
โดย
อืม
แม่นแม่น
ปล่อยตัดหางไปวัดนะแม่นแมวก็ได้
แม่น นั่นแหละ
เป็นตาหางแมว
ว่าสมมุติว่าเฮายังสิโสใน
สัมพระเจ้าสัมพระพุทธเจ้าเนาะ
อันนี้บ่เวียงสิขอเว้าคือกัน สมมุติว่าเฮายังสิโสอยู่ในแบบนี้ก็ เอฟ ซีเพิ่นก็สิเว้าแหละเพิ่น
เออ
ด่าหัว
ต่อไปตามเพิ่นสิล่าชุมเฮาอีกแหละ
อ่า
อ่าสิโสแต่เรื่องเก่าเว้าแต่เรื่องเฮือนเรื่องชานมาเกี่ยวกันอยู่นี่บ่ได้เพิ่นว่าจักหน่อยเรื่องบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่อะมันอาจสิให้ผู้เกี่ยว
โดย
คือทางอ้ายๆเพิ่นมาเคลียร์คือเก่าได้เพิ่นเว้าน่ะบ่อยากให้เฮาเว้า
เดี๋ยวมันสิยุ่งยากอีก
เออข่อยตัดแล้วก็แล้วนี่ได้ยินออกคู่คลิปเลย
แม่น แม่น
จัก
อืม
ข่อยตัดอยู่นี่
หน่วยนี่เจ้านับเบิ่งดูกองนี่
แม
จักหน่วย่นี่มันออกเบิดได้นี่
น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดหน่วยเลยเจ็ด
แปด
เจ็ดคลิป
เก้า
เอาแล้ว
ตัวตัวเก้าตัวเจ็ด
นับไปเบิด
ตัวแปดตัวเก้านี่บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย
เอาอยากให้เข้าใจกันพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยในเมื่อ แม่มดเพิ่นได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วเพิ่นก็สิหาทางแก้ปัญหาเรื่องเฮือนเรื่องชาติเรื่องบ่อนอยู่บ่อนเซากับบัดนี้เนาะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไป
เพราะว่า เพิ่นบ่ขอเว้าเอ่ยถึงอีก
โดย
เนาะ
ขาดแล้ว
แม่นเพราะว่าเรื่องมันก็สิยืดยาวคันเว้าต่อไปเด้
โดย อยากสร้างชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่
อืม
สร้างเปลี่ยนอาชีพพร้อม
หลักๆแล้วในอนาคตนี่อยากได้ซาเล้งหนึ่งคัน
โดย
และได้ทุนจักเล็กจักน้อย
โดย ซื้อเสื้อผ้ามือสองมาขาย
และ เช่าห้องอยู่
โดย
กับผัวสองคน
โดย สบายใจ
อ๋อทำมาหากินเช้ากินค่ำก็ไปแล้วเนาะ
เพราะว่าอาชีพนี่มันเดินทางบ่ไหวแล้วมันเดือนหนึ่งมันบ่ตกล้านหรือล้านห้าก็ยังดีอันนี้มันบ่ถึงบ่ได้
โดย
มันบ่มีเงินเก็บบ่มีเงินที่ว่าเออสิไปสร้างอาชีพอิหยังแบบนี้
และเรื่องดินดอนตอนหน้าว่าจะได้ตอนนั้นก็โจ้ก่อนเนาะ
ก็บ่โจะในใจบ่โจะเพราะว่าหาเงินส่วนนี้ก็เก็บได้คือกันก็ยังบ่หยุด
อ๋อ
ที่ความหวังยังบ่หยุด แต่ว่าอันนี้ไปแบบว่า ก็ไปหาเงินเนาะอันนี้
เทื่อละขั้นตอนซั่นซะ
ไปหาเงินก็คือใส่ทุกเรื่องนั่นแหละ
โดยโดยโดย
ใส่ใจทุกอย่างอะ โดย
ว่าไงอยากหา
นี่ฮะ
หาแนวหาเงินว่าซั่นซะเนาะ
โดยก็หาแนว
โอ
คันมี
้
หาเงินเนาะอันนี้นะอยากเปลี่ยนอาชีพใหม่บ่อยากตัดอ้อยแล้วมันเมื่อย
ตัดอ้อยนี่คันไผเก็บได้เงินฮอดปีละสิบล้านนี่ถือว่าเก่งเลยเนาะ
มันบ่ได้เงินหลายมันบ่คุ้มค่า อ่ามันบ่ได้นะมันบ่ได้
ทั้งค่ากินค่าอยู่
บ่ได้ดอก
เดือนหนึ่งเอื้อยมาคิดนะ
สี่สิบล้านเนาะ
เอื้อยมาคิดเดือนหนึ่งอ่ะได้แต่ห้าแสนหรือหกแสนเดือนหนึ่ง
บ่ได้
หักค่ากินค่าอยู่แล้ว
แล้ว แม่นแล้วมันข้อยอยากสร้างอาชีพใหม่เนาะมันมันบ่ได้อะนะมันบ่ได้หลายแบบว่าตั้งหลักไว้ว่าเดือนละล้านหรือสองล้านจั่งสิได้เรือนอะนะอยากได้เก็บเงินจั่งซี้จั่งสิได้
มันเป็น มันเป็นงานหนักได้ตาน้อยเนาะตากแดดตากลม
โดย ค่าน้ำมันรถอีกมื้อหนึ่งห้าสิบพันเอาไปกลับ
อ๋อ อ่ะ
อืม
จักนาทีแล้วว่าจ้อยของข้อยนะ
ค่ากินอีกแล้วมันบ่คุ้มค่าแล้วเอื้อยจะเปลี่ยนอาชีพใหม่
สี่
ห้า
มันจั่งสิได้เรือนนะ
อืม
อ๋อ
อ่า มันจั่งสิได้ดินดอนตอนหญ้าเก็บเงินเดือนหนึ่งจักล้านหนึ่งหรือสองล้าน มันก็ยังมีความหวังว่าสิได้ดินเนาะ
แม่นแล้ว
แต่อันนี้มันบ่ได้เอื้อยมานั่งนับเงินแล้วเอื้อยเลยเปลี่ยนเว้ากับผัวว่าข้อยบ่เฮ็ดแล้วอาชีพนี้ข้อยสิเปลี่ยนอาชีพใหม่
โดยโดยโดย
ข้อยจั่งสิได้สิ่งที่ข้อยอยากได้
อันนี้บ่ได้แต่แท้เนาะ
ข้อยเลยว่า แม่นบ่ได้ก็เว้าแล้ว
ยอมยอมแท้ ๆ
แม่นแล้ว
โดย
แม่นบ่อ้ายจอย คือเมียจะเว้านี่
แม่นอายุเท่ากันนะมาเจ้ากับลาวคือห้องอ้ายอะนะ
เอาเราลื่นข่อย
แม่นบ่ <laughs> หยอกแต่อ้ายไว้
มันยากดอกแล้วเทื่ออายุส่ำกันเอิ้นอ้ายมันเป็นคนเฒ่าโพดเด้บ่ให้เสี่ยวกัน้ได้คันอายุ
โอ
ก็ฮ้องเป็นตาเป็นยายหยังได้ก็มีหลานน้อยแหละ
ส่ำกัน
อื
แม่น
อ่า
มอืมอืม
คือว่าเราเอิ้นพ่อเอิ้นแม่นี่เอิ้นเอิ้นนำลูกนำเต้าเพิ่นนะ
เอา ข้อยสิบ่เข้าท่ายืดยาวคลิปข้อยมี
แม่น
แม่น
แต่อยากบอกไอ้หมดว่าอันแบบนี้ถ้าไปอยู่ไสหม้องใดก็สมมุติว่า
มีหยังเนาะ
มีหยังก็ติดต่อมาแหน่
โดย
ข้อยเทื่อเพิ่นอยากเบิ่ง เอฟ ซี ทางข้อยก็
โดยโดย
บ่วิดถ้าข้อยดอกไปกันอยู่ใน
สิได้ไปอัปเดตให้เบิ่ง
โดย
แขวงก็ได้
โดย
ข้อยก็สิได้ไป
แล่นไปตามอยู่หั้นติ
อัปเดตให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะเพราะว่าเอฟ
โดยโดย
ซี เจ้าได้มันหลายในของข้อยนี่เพิ่นติดตามเบิ่งเจ้าหั้นนะอยากเบิ่งการเป็นอยู่ทำมาหากินแบบใดหั้นนะ
โดย โดย โดย
อืม
เนาะ
เอฟ ซี เจ้ากับ เอฟ ซี พ่อจ้อยนี่แหละ
แม่น
โดย
เฮาล่ะสิอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งหลังๆน่ะบ่แม่นหยังดอก
หลาย เป็นอะไร เอฟ ซี ชมนี่เจ้ามีความคิดความเห็นแนวไร เอฟ ซี ก็มีคำตีคำชมอยู่หลายหลายอยู่ได้ ดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจ
คนมักก็มี
ดีใจอยู่เนาะ
มีทั้งคนมักคนบ่มักบอกปนปีกันไป
คนบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะ
บ่กับคน อ่า
เพิ่น
มันก็
เนาะ
คนมักนั่นแหละจังว่าอันนั้นน่ะคนมักหลาย
เพิ่นย่องว่าเมียงามแท้เพิ่นว่าเนาะ
แม่ใจดีนะอีก
อ่า
อ่าพ่อจ้อยคือว่าโชคดีแท้ว่าเอาเอาให้อยู่เด้อเพิ่นว่าสิเอาตัวใดมามัดไว้บัดนี้จังสิว่าสิให้อยู่พ่อจ้อยฮะต้องเอา
เอาความจริงใจเด้อ
เมียไปใส่กะเมียอยู่ใส่กะสิไปน้ำเราบอกเลย
ในคลิปนี้นี่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงพ่อจ้อยจะค้ำแล้วบ่
ยังบ่ได้ยินน่ะ
ยังบ่ได้ยินครับ
ลองให้เราเว้าดู
แม่น
เป็นอะไรความความรู้สึกได้เมียงามนี่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยว่า
เล่าให้ฟังได้ไหม
ไปเฮ็ดจังไดไป
เอ๊ะ
ฮะ
มาจังไดนี่เนาะจึงว่าได้เมียงามแท้
สิสร้างอาชีพอะไรเลี้ยงเมียผู้นี้อยู่
เฮ็ดจังไดสิอันเอาหยังมามัดใจเมียให้อยู่
เว้าออกแหละ
อืมสิพาเฮ็ดเมียเฮ็ดหยังบัดนี้
นำเฮาเฮิงไป
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้มัดให้อยู่ได้เมียพอนี่ก็คือมัดใจแล้วบ่แม่นนะให้จับผูกไว้มัด
แหม
มาเห็นมาเห็นผูกเมียกองจ่องอยู่บ่ได้แล้วเนาะ
พาเมียไปแย่ไข่หมูแดงเลยอยู่ หมูแดงครบเลยเมียโป๊ะป้าเลยบ่ได้
แต่ค่อยมาแล้วเห็นมัดของจ่องอยู่ได้ได้
อาชีพนี้ก็เลี้ยงเมียบ่ได้แหล้วแหย่ไข่มดแดง
เอาสิได้จบคลิปก็ได้ถ้าจังใดก็ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ก็คือเว้าง่ายๆจะจบในคลิปนี้แหละเรื่องนี้
โดย
แม่นแม่น
เนาะ
จบ
ครับ
บ่ขอต่อยืนยาว
ไว้แท้
บ่พอว่าแบบ
นะบ่วัดเองก็
ยืนยาวหั้นนะพี่น้องแบบว่าเว้ากัน
อื
พอแล้ว
ม
แบบนั้น
ล่ะแล้ว
แล้วแล้ว
ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
เราก็สิพาเมียเรา
นุ่ม ปวด
ตัดอ้อยต่อบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
ว่าไป
ที่บ่วัด
คือ
หลาย
เข้าไป
คือเหิงแท้
ว่าไปเรื่อยๆแหละ
คือเรื่องของเรื่อง
รถไปส่งอ้อย
มันยังบ่ทันจบ
เขาถ่าคิวเนาะเขาโรงงาน
อ๋อ
คิวอีกได้คัน
มื้อหนึ่งนี่น่าจะขึ้นแต่ประมาณสองรอบเนาะขึ้นน้อยเนาะ
ขึ้นเนาะก็ได้ฝาก แต่ยืนยาวให้เป็นประมาณ
เอ
อืม
อ
ทางเอื้อยหมดเพิ่นว่าจบ
คันไปช่วงค่ำให้เขาเจ้า
คือจบ
โดยโดย
บ่ขอ
ใส่ลิฟต์เอาลงเอง
ท้ายต่อเรื่องนั้นบ่
บ่
เอาอ้อยนะ
ขอเว้าถึง
เออ
คันมืด
เรื่อง
แสดงว่าไว้
เวลาเขาเลิกงานแล้วนะ
แก้ปัญหาเองเรื่องตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรา
เคยไป เฮ็ดแล้วงานน้อย
เคยเคยเข้าไปบริหารอยู่หันในชื่อนี่ชั่วคราวนี่นะ
สื่อสารกับลูกเต้าของเราแต่ละคนเนาะ
อืม
โอ้
ละสองสามมื้อนี่นะละอาทิตย์
ถ้า ลูกแต่ละ
โหด
นี่นะ
คนเอ่ยป่าว่าเจ้าบ่ต้อง
แท้
ไปนี่เป็นธรรมดา
อยู่เราก็สิบ่อยู่ถ้าว่าอยู่รถ
คันไปช่วงนี้นั่นมันสิมีพวกกันพนักงานเขาใส่อันกดรีโมทใส่มาลอกเอา
ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นชื่อน้องตุ๊กติ๊กมิก ตุ๊ก แต่ เนาะในเฮือนหลังนั้นเนาะ
ขนลงให้ คันไปค่ำเนี่ย
อืม
เราก็สิ
ลงเองนะ
โดยโดยโดย
บ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกเพราะว่า
เวลาเขาเลิกงานเลยเจ้าลงเอง
เอามีแต่ว่าให้ทางเอ้ยมุดกับพ่อจ้อยอ่า
เรื่องนั้น ทาง บางใหญ่เพิ่นได้รับรู้แล้วว่า
พักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เอาก็สิบ่ขอยืดยาวอ่าโอ
ชื่อผู้นั้นผู้นั้นมามอบให้
โดย
เค
ใหญ่เพิ่น
โดยสบายดีเด้
บายดี
อ
อ่าสบายดีสบายดี
บ่แม่นงัวลอยมากินอันใบนั่นอีกบ่
<laughs> บ่จอยเป็นแลนไหลไหล
นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาถ่ายทางพ่อจอยเพิ่นกะ
พาเมียไปแย่ไข่มดแดงเมียบ่อยู่น้ำ
ชีวิตของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิดำเนินการต่อแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ได้แท้ ครบนี่ก็เต้นรถเต้นดองเลย
หรือว่าเพิ่นสิอยู่จั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้ก็เฮาก็มา
หามากินละเทื่อสองเทื่อนี้เมียบ่ไหวเด้เนาะ
อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่องราวเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเรื่องราวที่ว่าทางพ่อพ่อน้องตุ๊กแหละเนาะ
หามาขายนี่บ่ไหวแท้
ไปวานนะ
จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อแม่ๆ เอฟ ซี เนาะ
เช้าไอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรากินขนม
ทางบ่าวจอยแน่พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวจอยก็ได้มาถ่ายทางครอบครัวอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ
ไม่หรอกเกี้ยงเลยมาเฮ็ดเสาเนี่ยนะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กลางสวนน้อยสวนมันคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่งตัวไกล
โอเค พี่น้องเนาะทางหมอจอยตาปา
ช่องบันเดอร์แล้วมันบ่ส่งบินให้ค่อยได้แต่สิเอาได
ฝาก แม่พี่น้องเป็นกำลังใจเนาะสวัสดีและสบายดีสบายดี
บ่
นะ
เอฟ ซี ที่หักแพง
แต่นี่ก็
โอ้บัดบ่ฮับให้ช่องบิน